สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับพาไปดูสีสันอาชีพธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ ถ้าตัวพ่อนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับนี่เป็น มังคุดดิบคัดเสียบไม้นะครับที่เห็นกันทั่วๆไปครับแต่ที่ไม่ธรรมดานี่แบบนี้ครับ คุณพี่ประสิทธิ์ขบวนพลอายุ52ปีครับอาชีพขายมังคุดดิบเสียบไม้ครับ ในเมืองสงขลา ที่ไม่ธรรมดาก็แบบนี้แหละครับแกจะทูนถาดใส่มังคุดดิบครับ เต็มถาดเลยนะครับนั่นครับขับรถจักรยานยนต์ไปตระเวนขายในเมืองสงขลาครับนี่ทูนแบบนี้แหละครับขับรถไปด้วยทูนไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องใช้มือจับนะครับไปแบบนี้เลยครับ โอ้เซียนเลยครับเห็นแล้วนี่ทึ่งจริงๆครับเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวครับดูสิครับนี่ครับ นิ่งเลยครับมังคุดถาดมังคุดนี่นิ่งไม่กระดุกกระดิกไม่กระโดกกระเดกเลยครับไปเรื่อยๆคอตั้งตรง <laughs> ถาดมังคุดอยู่บนหัวแบบนี้แหละครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่ประสิทธิ์ครับ แกก็ขับรถจักรยานยนต์ตะเวนไปแบบนี้แหละครับไปที่ร้านค้า ร้านอาหารขายไม้ละ20 บาทครับเช้ารอบเย็นรอบรอบละ80ไม้ครับก็พอขายได้ครับ ดูสิครับนิ่งจริงๆครับโอ้โห ไม่เคยตกไม่เคยพลาดนะครับถาดมังคุดอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละครับจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวโค้งนี่ลงจากรถก็ยังทูนอยู่ครับดูดิครับนี่เข้าไปขายลงจากรถก็ทูนนะครับเดินไปไม่ใช้มือเลยครับยกเว้นตอนที่เอาลงมาขายนี่ครับก็ใช้มือยกลงมา แล้วก็ขายครับไม้ละ20 บาทนะครับมังคุดดิบ ครับเสียบไม้ครับนี่หลายๆคนชอบครับมังคุดดิบครับเป็นมังคุดจาก อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิดแกโน่นแหละครับแกก็มาทำมาหากินอยู่ที่เมืองสงขลาก็ 5-6 ปีแล้วครับตอนนี้หน้ามังคุดก็มาขายมังคุดดิบครับ ได้เงินแล้วครับเรียบร้อยครับเงินน่ะไม่ทูนนะครับ <laughs> ใส่กระเป๋าเงินน่ะตูนไม่ได้ครับเดี๋ยวทูนนี่ปลิวครับ ถาดมังคุดอย่างเดียวครับที่ทูนครับนี่ขายเสร็จแล้วก็เอามาเรียงกันสวยเป็นแถวไม่มีแตกแถวเลยครับเรียงยังไงเรียงอย่างนั้นแล้วก็เอาผ้าขาวมาคลุมไว้ครับป้องกันฝุ่นป้องกันแดดป้องกัน อะไรแบบนี้แหละครับแล้วก็ทูนต่อไปครับ ทูนไว้บนศีรษะครับแล้วก็ดูสิครับมือไม่แตะนะครับทูนพอเอาไว้บนศีรษะแล้วเนี่ยแกก็ขึ้นรถจักรยานยนต์นี่ดูครับดูครับ นั่งคล่อมบนรถจักรยานยนต์แล้วก็ออกไปเลยครับหัวแกแข็งทื่อเลยครับโอ้ยใครเห็นแล้วทึ่งครับนี่สองมือครับเมื่อผมยังไหวผมยังสู้สบายสบายครับโควิดทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับ ขับไปเรื่อยๆแบบนี้ครับเจอร้านตรงไหนเจอคนตรงไหนก็จอดครับให้ลูกค้าได้ซื้อไปกินกันนี่ตีโค้งเข้ามาแล้วมาที่ร้านนี้ครับ ตีโค้งเข้ามาแล้วก็เข้ามาจอดมือน่ะจับแฮนด์รถอยู่นะครับนี่มือจับแฮนด์รถไม่สนใจถาดบนหัวแล้วครับเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติไปแล้วครับ ถาดมังคุดกับหัวแกเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวครับนี่ถูไปเลยสบายๆคุยไปเรื่อยๆแล้วก็ยกถาดลงมาเอามาขายใครซื้อก็เอาใส่ถุงครับ ไม้ละ20 บาทกินได้ครับประมาณสัก4 ลูกครับเสียบไม้มังคุดดิบครับ นี่ยกเว้นตอนที่จะขายนี่แหละครับที่แกเอามือถือถาดไว้ครับส่วนตอนขับรถส่วนตอนที่พาตะเวนไปขายนะไม่เอามือจับเลยครับตั้งไว้บนหัวอย่างเดียวครับถาดมังคุด สุดยอดจริงๆครับพ่อค้ามังคุดเสียบคนนี้ครับมังคุดดิบครับ นี่ใส่ไม้ ใส่ถุงครับ คนละ ไม้สองไม้ครับแล้วแต่ผู้หญิงชอบครับนี่มังคุดดิบครับไม่หวานเกินครับมันกรอบๆครับหวานๆครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ กลับไปทูลต่อไปครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ยครับ กว่าจะทูลถาดมังคุดและขับรถไปด้วยเนี่ยครับก็หลายวันอยู่นะครับทำกันอยู่ครับเป็นปีๆเนี่ยแหละครับแกบอกว่าตอนแรกๆครับแกก็ใช้มือ ถือถาดนี่แหละครับแต่ว่าพอถือไปถือมามันเมื่อยครับก็ลองปล่อยมือดูครับวางถาดมังคุดไว้บนหัวแล้วครับแล้วก็ขับรถไปครับก็ปรากฏว่าเอ้ยมันก็นิ่งดีครับมันก็ไม่ตกครับ จนตอนนี้ครับเป็นเซียนเลยครับนี่ถ้ามีการแข่งขันทูลถาดมังคุดในกีฬาโอลิมปิกเนี่ยครับพี่ประสิทธิ์ครับพี่ไปเลยครับรับรองครับได้เหรียญทองแน่นอนครับ <laughs> ไม่มีใครเกินแกเลยครับนี่ขับรถทูลถาดมังคุดดี ยกเหรียญทองให้แกเลยครับไม่มีชาติไหนแล้วครับพี่ประสิทธิ์คนเดียวแล้วครับคว้าเหรียญทองไปเลยครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็เดินทูลออกมาขึ้นรถจักรยานยนต์
ขายไม้เท่าไหร่
และก็ขับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่ประสิทธิ์บอกถึงการขายมังคุดดิบเสียบไม้กันนะครับ
เมื่อก่อนขายเป็นเม็ดมะม่วงฮะม่วงหัวครก
อ๋อแล้วตอนนี้ล่ะฮะ
ก็ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีขายก็เดี๋ยวนี้drop ลงไปฮะ
อ๋อ
บางวันถ้ามันมีไอ้มะไอ้มังคุดเนี่ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่บ้านผม
อ๋อ
มันจะเป็นมังคุดดิบ มาขายเป็นเนี่ยฮะ
เขาขายยังไง
มัน อย่างนี้เป็นไม้ละ20 บาทครับ
วันนี้วันแรกนะฮะ
วันนี้วันแรกครับที่ขายมังคุดคัด
อยู่เนี่ยใช้เวลาฝึกนานไหมครับในการทูนขายอย่างเงี้ยฮะ
ก็มันยังไงอะฮะผมฟลุกเอา
เพราะอะไร
เพราะว่าเมื่อก่อนคือเนี่ยถ้าผมทำอย่างเงี้ยฮะ ถ้าทำนานๆมันเมื่อย
ฮะ
เลือดไปเลี้ยงมือไม่พอ
ฮะ
ก็เลยปล่อยพอปล่อยทีนี้มันก็ทำได้ทีนี้มันก็เลยไปยาวเลยฮะ
อ๋อ
<laughs> แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก
นี่ครับไปต่อครับเจอพี่ประสิทธิ์ทูนถาดมังคุดดิบอยู่ตรงไหนเนี่ยโบกมือแวะซื้อได้เลยนะครับช่วยอุดหนุนพี่แกหน่อยครับนี่คนทำมาหากินแบบนี้ต้องสนับสนุนด้วยครับยิ่งมีความสามารถเฉพาะตัวแบบนี้นะครับยิ่งน่าสนใจเลยครับเป็นสีสันของอาชีพที่ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลา เอามาให้ได้ดูกันครับขอบคุณพี่ประสิทธิ์และขอให้มีกำลังใจในการ ทำอาชีพต่อไปนะครับทิ้งท้ายด้วยภาพนี้เลยครับมังคุด ดิบเสียบไม้ของพี่ประสิทธิ์
ก็น่าจะ สุกก็สุกให้เลย
ได้